สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับลายเกมเศรษฐีวันนี้ผมจะมาเปิดแพ็กการ์ดในตำนานนะทุกคนคือได้มาแบบงงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้มาจากอะไรคือเล่นๆไปแล้วก็มันแจกไม่ให้มาเฉยเลยนะ บอกเลยว่าได้มาแบบงงๆ มันเป็นอีเวนต์หรือเปล่าถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยบอกได้นะคือส่วนตัวขี้เกียจอ่านไม่ใช่อะไรหรอก ก็หลังจากที่เราเล่นตัวนี้เสร็จเปิดตัวนี้ว่าเราได้อะไรเดี๋ยวเราจะ มาเล่นบลอสซัมให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงบลอสซัมมันจะโหดไหมบลอสซัมตัวใหม่นะ ผมปิดมา ไม่รู้อ่ะแต่ว่าไม่แพงเท่าไหร่นะทุกคนประมาณ10,000 กว่าเพชรนะ มันไม่แพงเท่าไหร่ได้ง่ายด้วยนะ แล้วก็มาดูกันเลยว่ามันจะได้อะไร ไม่ต้องคาดหวังก็ไม่ผิดหวังนะ ส่วนที่เหลือก็ กากมันเดิม เดี๋ยวผมจะลองเอาเนี่ยทุกคนบอสซัมมาเล่นนะ คือต้องบอกว่าผมทำแค่ EVO ทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมปิดง่ายยังไงมาดูกันเลยนะ นี่ทุกคนมันปิดง่ายมากเลยคือแบบ ผมได้มาอยู่2เป็นแบบนี้บ่อยนะมันมีอีกทีหนึ่งได้แบบนี้2แล้วก็ได้ดอกไอ้ดอกไม้นั่นหนึ่งอ่ะ เนี่ยทุกคน สำหรับคนอื่นนะผมไม่รู้แต่ว่าดูผมได้แบบง่ายมากเลยนะ ก็ปิดประมาณ10,000 กว่าเพชรอ่ะน่าจะไม่เกิน 15,000 นะ ก็ตอนแรกมันก็แจกฟรีเปิดปุ๊บได้เงาของ ตัวมันอ่ะหนึ่งใบแล้วก็แบบเหมือนมันจะได้ง่ายนะมันแจกเราหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยทำต่อเลย ทำต่อแล้วก็มันออกง่ายจริงด้วยทุกคน ก็เลยก็ปิดไปประมาณ10,000 กว่าเพชรนะ สำหรับใครที่ปิดง่ายกว่านี้ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะหรือว่าได้แบบใครบอกว่าได้ยากอะไรก็ว่ากันไป เนี่ยก็มาดูกันเลยนะว่าแบบมันนางแบบจะไหวไหมทุกคน นางบอสซัมตัวนี้บอสซัมตัวใหม่ ตอนนี้เวลา 11 นาฬิกาคือผมคิดว่าถ้าเอาลุยลีกอะน่าจะไม่ไหวหรอกทุกคน เราเป็นแค่ EVO นะอีกอย่างตัวนี้มันก็ไม่ถึงกับเมตาขนาดนั้นไหม ถ้าเทียบกับสุดสาครกับ ผีเสื้อมันห่างชั้นกันค่อนข้างเยอะอยู่นะ ลองไปลุยลีกดูไหม ก่อนหน้านั้นเราก็ได้ลองดูแล้วนะต้องสารภาพว่าลองแล้วคือแบบนางไม่ไหวจริงๆทุกคน แต่ก็เข้ามาทั้งทีแล้วก็มาจะให้ดูก็แล้วกัน อาจจะเป็นเพราะเราได้เล่นก่อนด้วยแหละ แล้วก็ skill ไม่ออก คือมันไม่สามารถที่จะ one turn kill ได้ เพราะว่าเราไม่มีจี้แบบ ไม่มีจี้ OP ว่างั้นเถอะ โอเคเจอตัวนี้ก็น่าจะสูสีกันหน่อยนะทุกคนโอ้โหได้เล่นก่อนตลอด กำลังจะส่องว่ามีการย้ายไอการวิกไหม ไม่ต้องส่องก็ได้หมวกสงกรานต์นะเต็มเต็มเลย ที่จริงเสี่ยงนะแบบเนี้ย ถามว่าทำไมถึงเสี่ยง เพราะว่าถ้าเกิดมันสุ่มยิงระเบิดมานี่ซวยมาเลยนะ มาตรงนี้ก่อน ผมจะบอกว่าต้องขออภัยในความไม่สุภาพนะทุกคน ในความจริงแล้วผมก็เป็นคนที่พูดแบบจะสุภาพมากคนหนึ่งเลย แต่ว่าในการเล่นเกมเพื่อให้ได้อรรถรสนะเราก็อาจจะมีหยาบไปบ้างต้องขออภัยด้วยจริงๆ เราก็อยู่ตรงนี้แหละทุกคน อยู่ตรงนี้ก็ได้ อยู่ตรงไหน ถ้ามันวาร์ปก็คือไม่รอดนะกูว่าละจะพูดยังไม่ทันจบเลย มาซี่ สำหรับความสามารถของมันนะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลย เมื่อฉัน หรือฝ่ายตรงข้ามก่อสร้าง 80% ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ดินแดนซากุระนะบนพื้นที่หน้าหลังแล้วโอกาส 50% ป้องกันขโมยบับเบิ้ลคล้ายๆกับตัวเดิมเลยทุกคน โอกาส 50% ผนึกการเคลื่อนย้ายของฝ่ายตรงข้าม มีผนึกด้วยนะ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาสยังไม่ทันได้อ่านเลย อ๋อยังรวยอยู่นะ อะไรนะ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 75 สไลด์ดอกซากุระ แล้วก็เมื่อเริ่ม turn 70% ไปยังพื้นที่ต้องการภายในแถว 8 ช่อง เดี๋ยวก่อนนะ เราขอเล่นก่อน อ๋อ มันไม่มีเนรเทศเหรอ สวยสิแบบนี้ เหวี่ยงนางมานี่ อัญเชิญไปอีก อัญเชิญนี่เหมือนกับทำร้ายตัวเองนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม เพราะว่าเมืองตรงนั้นมันเป็นเมืองของ เดทไง เสียดายเมืองไม่แพง ออกมานี้ อัญเชิญไป เมืองมันไม่แพงอ่ะทุกคน ตกเลยเหรอ เราต้องไปหาอะไรก็ได้ที่มันทำให้เมืองมันแพงขึ้นนะ เนี่ยมันเป็นการทำร้ายตัวเองอะ เนี่ยไม่เห็นไม่มีอะไรออกเลยนะ คือผมคิดว่าแมวไอ ไม่ใช่แมวสิ ไอโดรนตัวนั้นก็น่าจะดีอยู่ โดรนอะไรอะ ไอโดรนที่เฉพาะกับด่านนี้นะคือมันไม่เหมาะกับด่านนี้ด้วยแหละประเด็นมันอะ ไอโดรนถ้าด่านนี้อะคือมันจะต้องเอาโดรนอันนั้นมา มันเรียกว่าโดรนอะไรนะ โดรนที่มันมีวงล้ออะทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไง ก็คือโดรนนั่นแหละ ตุยไปเลย เดี๋ยวเราจะไปส่องไม่ใช่ส่องสิเราจะไปจัดจี้ก่อนนะทุกคนว่าจี้ชิ้นไหนที่ อ่อนที่สุดแล้วก็ไม่มีประโยชน์กับมันมากที่สุดนะ หรือว่าได้จี้ ก่อน ผมมองว่ามันเป็นแมวนะ เนื่องจากแมวมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย อะไรจะทดแทนแมวได้ดีสุด มีจอมบึ้งเหรอ ชิ้นนี้ก็ดีนะ ถ้าเป็นเมืองแพงนี่คือสุดยอดเลย นี่แหละคือจี้ตามมีตามเกิดที่เขาว่ากัน เรามีแค่นี้จริงๆนะทุกคน ชิ้นนี้ก็น่าจะพอได้อยู่ งั้นเราเอาชิ้นนี้มาก็ได้มา เอาแทนแมวกากไง เน้นไปที่โจมตีนะ ไม่เน้นป้องกัน แต่ถ้าจำไม่ผิดไอ้ตัวนี้มันมียกเว้นอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นบัฟหรือเป็นอะไรนะ อย่างที่บอกขี้เกียจอ่าน มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ ไอ้ขี้เกียจอ่านตอนที่เขาแจกล่าสุดเนี่ย อีเวนท์ที่มันมาใหม่ อัปเดต อัปแพทใหม่แล้วเขาแจกหมวกแมงกะพรุนนะทุกคน โอ้โห โคตรเสียดายเลย ดูผิดวัน แต่คือต่อให้ไม่เสียดาย ก็คิดว่าน่าจะไม่ทันแหละเชื่อเถอะ ไอ้พวกนี้แม่งมืออย่างกับปีศาจ หรือว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอยู่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้พวกที่มันบล็อกมันได้แล้วพวกเนี้ย อาจจะเป็นหน้าม้าก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหม หรืออาจจะเป็นลูก GM อะไรแบบเนี้ย คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น มันเลยได้ไง ไอ้เรานี่กดแทบมือหงิกมืองอเติมเน็ตเติมอะไรคือก็ยังไม่ได้ ลองคิดดู ตอนนั้นผมก็คิดว่าถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะ แบบว่ารออีกวันหนึ่งผมจะทำหุ่นอะไรแบบเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ทำอะไรอีกตัวหนึ่งนั่นแหละ ตัวที่มันพอได้เล่นได้ใน ID รองอ่ะ เพราะว่าหุ่นใน ID หลักมันมีแล้วไง แต่ที่ไหนได้ ตรงนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะออกไหม ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวคนดูก่อนนะ ดูไหม ไม่ดู เกาะลอยฟ้ามันจริงๆเลย อยากจะด่า แล้วก็ไม่เบิ้ลด้วย สวย อะไรจะสวยไปกว่านี้ อย่างนั้นก็ดูดอยู่ อ๋อ บางทีมันก็ดูด บางทีมันก็ไม่ดูดงี้เหรอ คือรู้ว่าเปอร์เซ็นต์มันออกไม่ออก แต่ว่าคือเปอร์เซ็นต์มันก็เยอะอยู่นะชิ้นนี้ ถือว่าเป็นการรีวิวจี้ชิ้นที่กลับมาใหม่ด้วยนะทุกคน กลับมาคือจี้ชิ้นนี้มันไม่ได้แบบ อะไรขนาดนั้นนะ ก็ไม่ค่อยมีคนเล่น แต่ว่าผมได้มาแบบ ง่ายๆ ตอนนั้น ตอนที่เป็นอีเวนต์ไอ้นี่ไง สุ่มเยอะๆอะ แล้วก็ได้มา ทะลุหมวกเหรอ อ๋อไม่ได้ทะลุหมวกแต่หมวกมันหมดแล้วทุกคน แบบนี้ก็สวยนะสิจ้าคนสวย อัญเชิญไปอีก คือผมชอบอย่างหนึ่งอย่างที่ผมบอกนะ บัตรเชิญออกดีมาก เอาทำลายเต่าด้วยเป็นยังไงล่ะ ไม่แน่ใจว่าทอยชนมันจะ นี่แหละเทพ เติมมาเต็มเลยมาดูกัน เติมมาเต็มขนาดนี้จะเหลือเหรอ อย่าคิดว่านางจะรอด โล่นางหายแล้วใช่ไหม ทีนี้แหละเธอเอ๋ย อันนี้ สวยนะใช่ไหม เอาเมืองนี้ไปเสวย จะเหลือเหรอแบบนี้ ไปหวันจ้า มา คือผมไม่อยากกดอะไรเลยทุกคนแบบว่ากดหรือไม่กดก็ได้เล่นก่อนอะก็คือแบบไม่กดดีกว่ายังไงมันก็ได้เล่นก่อนอยู่แล้วอะไรแบบนี้ เป็นตำนานแบบคอร์สเลยนะนั่นกูว่าแล้ว ขอส่องนางก่อนว่านางมีอะไรบ้าง แน่นอนว่าระดับนี้การวิกส่องปุ๊บก็เจอเลย เราจะเอาชีวิตรอดจากนางได้อย่างไร คือถ้าเกิดมันออกนะ เราจะดูดขังคุกนางก่อนทุกคน มันเป็นแผนชั่วของเราเอง ทีนี้เราจะ ไป ว้าไปก่อนนะ เรายังทอยได้อีกหนึ่งตาจ้าอย่าพึ่ง 9 คืออยู่ไหนก็ตุยอ่ะทุกคนจะทำยังไงดี มานี่ผมก็แล้วกัน ได้แต่ภาวนาสาธุขอให้มันอย่าออก แค่นั้นอย่างเดียวเลย มาแล้วทุกคนมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว อย่าเพิ่งทำร้ายกันเลยมาแล้วทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้ว โจมตีหนึ่งครั้งมันไม่สะใจนะอีกรอบหนึ่งไอ้ตัวเนี้ย โคตรชั่ว เนี่ยมันยังไม่สะใจมันใช่ไหม อีกสเต็ปหนึ่งปะเงี้ย สูงหน้าแมงกะพรุนไม่ออก ทีนี้เราไม่เหลือไม่มีปัญญาอะไรแล้วนะ เพื่อนขอร้องละ เอ็งก็ใจร้ายใจดำเกินนะเพื่อน 72M กู้ทุกคน จะกู้ทำพระแสงอะไรก็ไม่รู้ดูดิ คือถ้าเกิดว่าได้เล่นเป็นคนที่สองนะ จะบอกเลย อย่าคิดว่าฉันจะให้โอกาสฉันชนะอยู่แน่แต่ว่า เธอได้เล่นก่อนเฉยๆ อีกสักตาทุกคน มันเจ็บใจ ขอเจอมันอีกทีได้ไหม ไอตัวเมื่อกี้ขอเจออีกทีได้ไหม ดูนะตานี้จะได้เล่นเป็นคนที่สอง นึกว่าได้เล่นคนที่สองได้อีก สไลด์มานี่ พี่อ่อนดอยอยู่ น่าจะไม่มีการวิกมั้ง มันมียิงระเบิดหรือเปล่าตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด แต่ช่างมันเถอะ อ๋อมันมีเหตุพิษ ลองดูทุกคนเราไม่ต้องส่องอะไรมาแล้ว กูว่าแล้วเหมือนมันมียิงระเบิดจริงๆด้วย เสี่ยงไหมล่ะจะเหลืออะไรแบบนี้ อยากยิงก็ยิงไป มันจะสร้างอย่างเดียว โอเค ไปอีกไหม 7ขอมีโล่ไว้ก่อนตอนนี้ อยู่นี่ก็ได้ โอ้โห มีโซ่ตรวนด้วย โซ่ตรวนนั่นแหละทุกคนตัวดี เราจะไม่วิกเขาแล้วนะ ล้มไปเลยนี้ เนี่ยความจริงแล้วฉันอยากให้มันเป็นแบบนี้ ล้มมันเลยดีไหมเนี่ย เนี่ยถ้าเจอตัวโหดมันไม่เป็นแบบนี้ทุกคนเมื่อกี้ โอเคนะ เครื่องนี้มันเป็น เรียกว่าอะไร มันเป็น ID ลองทุกคน ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวไปกว่านี้นะ เพราะมันใช้เวลาค่อนข้างนานในการโหลด ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ โอ๊ย เผลอกดเฉยเลย อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามให้กับเราด้วยนะ อย่าทุกคน ปิดให้ทัน มา ไม่เป็นไร ยังไงคือแบบ ว่าจะไม่เล่นแล้วนะ คือแบบเผลอกดอะ แล้วก็ได้เล่นก่อนด้วย EVO โอ้โห เซตมันนี่คือโหดเลยทุกคน ไม่แน่ใจว่ามีการวิกไหมนะ ออกไหมดอกซากุระ โอเค เบิ้ล2นะ ขอส่องก่อน เสี่ยงไหม มันต้องเสี่ยงแล้วล่ะ จังหวะนี้ โอ้โห สุดยอดทุกคน จบแบบสวยงาม เนี่ย ไม่เสี่ยงก็ไม่ชนะเห็นไหม มันมีแค่แพ้กับชนะแค่นั้นแหละ แต่เราเลือกที่จะไม่เสี่ยง ก็จบกันไปแล้วนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ว่าจะไม่ยาวแล้วนะ คือแบบก็อย่างที่บอกอะคือผมใช้เครื่องนี้เป็น ID รองใช่ไหม แล้วมันมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอะคือผมอยู่หอแล้วหอมัน จะเรียกว่าอะไร มันต้องใช้เน็ตของตัวเองมันซึ่งมันใช้เวลาค่อนข้างนานในการโหลดนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้กับเราด้วยนะ ถ้าชอบก็ตามนั้นแหละทุกคน บ๊ายบายไปละ